เตรียมพบกับปาฏิหาริย์ทางการเงิน เขียนเลข ห้าสองศูนย์ บนมือของคุณ แล้วดูเงินไหลมา คุณเชื่อไหมว่าเลข สาม ตัวนี้จะทำให้คุณไม่ขาดเงินอีกเลย วันนี้ผมมีเคล็ดลับโบราณที่ใช้ได้ผลจริงมาแบ่งปัน ขั้นตอนง่ายๆนะครับ หนึ่ง ใช้ปากกาสีแดง เขียนเลข ห้าสองศูนย์ บนข้อมือซ้ายของคุณ ถ้าไม่มีสีแดง ใช้สีเขียวหรือน้ำเงินได้ สอง ปิดตา แล้วพูดชื่อ อัครเทวดายูเรียว สาม ครั้ง แล้วกล่าวว่า ฉันต้องการเงินทันที และฉันมีเพียงพอ สาม สัมผัสตัวเลข ห้าสองศูนย์ บนมือของคุณเบาๆ ขณะพูดว่า เงินเหมือนข้าว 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 ฉันว่ายอยู่ในบ่อข้าว ทำไมต้องใช้เลข ห้าสองศูนย์ หนึ่ง เลข ห้าสองศูนย์ เป็นรหัสศักดิ์สิทธิ์ที่ดึงดูดพลังงานของความมั่งคั่งและโชคลาภ สอง เป็นวิธีโบราณที่ใช้ได้ผลจริงมาแล้วหลายคน และวันนี้มันจะได้ผลกับคุณ อย่ารอช้า เขียนเลข ห้าสองศูนย์ บนมือของคุณทันที แล้วเตรียมตัวรับเงินที่คุณต้องการ ใครทำพิมพ์ ห้าสองศูนย์ มาครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ กันนะครับ